ดอกกระเจียวลืมธงก็ต่อด้วยกระเทยประท้วงนะครับ ขอบคุณครับ หลังจากนั้นก็เบิ่งโชว์ต่อไปพี่น้อง ลาฝนตกคอยเดือนสามคอย ฝนตกรินเป็นฝอย ผิวย้อยๆ คอยเดือนสี่ ดอกกระเจียวเริ่มโจมจี พ้นปีลีขึ้นบังฟ้า ยามเดือนห้าตั้งท่าป่า และคิดเห็นเอง คิดเห็นสาวผู้นั้น ที่เคยฮักดอกจิงเจียว เคยเดินห่วมทางเที่ยวป่ากระเจียว แต่คราวนั้น ทำบุญไปนำ ฟ้อนไปนำพี่น้อง ฝนตกลงมาปล่อยปล่อย กันสามคอยย้อยเริ่มดอกบัว คิดฮอดผู้สาวเคยห่วง ได้อยู่เมืองหลวง ตั้งแต่ปลายปีก่อน เคยเก็บดอกกระเจียวด้วยกัน คนโปรยที่นาเดินอยู่ที่หัวนาตอน ดอกกระเจียวและเจียวแดงอ่อนซอน เอาดอกอ่อนๆ มาลวกกินข้าวต้น เอาดอกอ่อนๆ มาลวกกินข้าวต้น หนีไปบ่เถิดไปแมงอีนุ่นอยู่ไสแล้วเนาะ หนีไปบ่เถิดไปแมงอีนุ่นอยู่ไสล่ะเนาะ หรือได้คนหรือคนสมอยู่คนนี้สู่ผู้เลย ยามวันแต่ว่าเจ้าเคยมาหา ลืมหัวหน้าว่าที่เฮาเคยเที่ยว ดอกกระเเขียวเรียกมาเจ้าสีแดงสีขาวคือค่อยเจ้ามาเกี่ยวยามฝนเที่ยวก็เจ้าส่งยิ้มก็ค่อยเจ้าอยู่นา ลาถิ่นดินแดนข้าวเหนียวแม่ดอกกระเจียวมาเลี้ยวขึ้นมา เอาลืมแล้วบ่ว่าหน้าป่าเคยพาเศร้าดอกกระเจียวสีขาวเจ้าเคยฝากอายยามแลง ไปท่าแป้งต้องเต็งสมผมและบอกผมมาซองไปท่าแป้งต้องเต็งสมผมเลยบอกผมมาซองขอทำน้องอย่าลองไปแล้วว่าสู่เอาลังเอาใจตั้งละกี่ตอนยามละกายให้นัดเคยบอกความมาเจ้าเบื่อเรากับนอนเย็นกับฟังตาหน่อยแต่เขาอยู่ยืนรอทาง ติดจังแล้วเรื่องทางติดเคยเที่ยวโอ้ ไม่โดกระเจียวลืมท้องนาแล้วหรือไร ฝนตกลิ้นย้อยให้คอยน้ำตาลินไหลอยากหูเจ้าอยู่จังใด จดหมายบ่มา นี่ ไปแวะอยู่ใส่นอนอไปแวะอยู่ใส่นอนอไอ้มาขอจะน้องขึ้นเบาตาดอกกันเดียวบ่เห็นเด้อเจ้าคุณเอาอยู่ผู้เดียวเด็ดดอกกระเจียวดอกมามันเป็นโพงป่านนี้ช่วงตรู อยู่ใส่ น้อง
เอาทำบุญนะพี่น้องนะฟังไปนะทำบุญไปนะ
กระเทยทำบุญกระเทยทำบุญ ฉันภูมิใจพอใจที่เป็นกระเทยให้โสดจะได้กระซังเขาไปกระซังเขาไม่บ้า เริ่มสักอย่างสวยแบบอดทนนะบอกเคยสนคำคนนินทาว่าสนอะไรคะ ไผ่สิเบาไผ่สิบาก็ทำดอกเธอจะบอกสิใจเป็นกระเทยแล้วมาผิดมองใดเป็นกระเทยแล้วมาผิดมองใดไผ่รับมาได้กระต่ายโลดกระสูโลกนี้ต้องการสีสันเขาบอกมีหมูฉันแล้วก็ลองมาดูบ้านไหนบ่มีกระเทยที่ว่าเธอเชิญกันหมู่เดี๋ยวดีออกแม่แผ่พันเพิ่นเป่าท่านนั่นละเตะกู ดนตรีหมอลำมือขนาดกูตัดติดกันยังเป็นกระเทยเป็นว่ากันแม่ค่ะ เป็นกระเทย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 ให้สมองจะเจอกระสังเขาไปกระสังไปมั่นใจมองเดมวนเขากระพากันไปตั้งความสดใสมันมีไทยอยู่บ่แค่ จะดีก็ยอมรับคนเดียวต้องไปต้องแต่ก็ออก อันนี้กับพุ่มจะฉันละพูดข้ากระซังเขาก็ได้ว้ายลูกว่าละไปเก่าย่าหอบกระเป๋าว่าแต่ที่ห้าไปเที่ยวบ้านนั้นมานี่ฟ้อนหน้าไปที่กระโมสันนี่แหละค่ะซื้อเหล้าขาวนั่นเบาย่ำหมดแล้วยาก็ออกตาลีลังชีวิตจิตเป็นกระเทยมันไปเลยเราไม่มีปัญหาถ้าให้สันเป็นผู้ตายจะขอยอมตายหรือยอมตายดีกว่าถ้าจะเอาฉันต้องเอาผัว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 กันยังล่ะไม่ว่าใครแม่ค่ะ โอ้ยบ่กล่าวคือเก่านั่นแหละ
เอาผัวแล้วลูกแล้ว
แมนแมรี่ เดี๋ยวนี้ก็ยอมรับไม่เลวดอกเตอร์บอกแต่ก็ออกหน้าออกตาคะแนนกับพูดใจตัวฉันแล้วผู้ใดกีกันกับสร้างของตัวน้ำลูกผัวพ่อได้เก่าก็ย่ำโมกกับโม่มวนกันเนี่ยไปเจอบ้านนั้นบ้านนี้ฟอนหน้าวิธีกับมูสันนี่แหละค่ะคือเราข่าวเรื่องของบัตรเอาย่ำหมอน้ำยาก็ลาลีลาชีวิตจิตใจกับเธอมวนไปเลยเราบ่มีปัญหาถ้าไข่สัตว์สัตว์สักย้อนตายย้อนตายดีกว่า ถ้าจะเอาฉันก็เอาผัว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 ก็ฉีกไม่ได้ดีแล้วนะแม่ สังคมใจพอใจที่เป็นกระเทยไอ้โสดก็จะได้กระซังก็ได้กระซังก็ไม่สากลเธอสักอย่างสวยแต่บัวเพื่อสั่งสามคนสั่งคนดูถูกกระเทยสั่งสามคนสามคนดูถูกกระเทย ซุมือเขาเปิดเสรีแล้วคันแม่จ๋า เขาประมูลที่เพศกันแล้ว แม่คอยเมาเลย ขอบคุณค่ะคุณแม่ค่ะแต่เป็นใจบุญใจงามให้ได้ผัวรอๆได้แม่เด้อ
เออคือเพันวานล่ะ
ว่าจังไหนแม่ลี่
เพันสอยไหม
ซอยว่าจังไหนแม่
สอยสอยนกกระใจปีกลมใบเตย
เป็นจังได
ผู้ใดบ่เคยได้เมียกระเทยจะเฝ้าตายเด้อ
มันเลิกคือหยังหนึ่งตัว
เออ เอาขอบคุณขอบคุณนะพี่น้องทำบุญน้ำกันเด้อทำบุญแล้วให้ได้บุญกลับบ้านหลายๆเด้อ
จ้า
เงินดูซานเอาบ่เก็บบ่ไข่เด้อพี่น้องเด้อ อย่าเป็นอย่าป่วยเด้อ เอาทำบุญแล้วให้มีความสุขหลายๆจักน้อยลูกหลานเจียวเงินเป็นนับเด้อจะมาแกล้งยอดบอกพี่น้องอีกทีหนึ่งเด้อ
โอ้ยพญายเสรีข่อยหิวเขา ไปเห็นปลานี่ข่อยหิวเขา
เห็นปลาแห้ง เห็นปลาแห้ง
ครับ
ปลาแห้งแกงใส่ผักหวานมันต้น